4 ที่นั่งชิล ม.รังสิต ฉบับคนติดแกรม อันดับ 1 ตู้คอนเทนเนอร์ตึก 15 อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ตึก 15 นั้นมีที่นั่งมากมาย แต่ที่นั่งที่ลมเย็นและนั่งสบายสุดคงหนีไม่พ้นข้างตึก 15 ที่มีตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ และมีที่นั่งมากมาย อันดับ 2 ดรีมสเปซตึก 3 สเปซนี้เพิ่งสร้างได้ไม่นาน มีความสะอาด และมีที่นั่งมากมาย ทั้ง outdoor และ indoor ทำให้นักศึกษาสามารถเลือกนั่งได้หลากหลาย และสามารถนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆได้ตลอดเวลา จนถึงตอนกลางคืน ให้อารมณ์คล้ายคาเฟ่ ข้างนอกมีที่นั่งใต้ร่มไม้ไว้คุยกับเพื่อนๆ ส่วนข้างในมีแอร์เย็นๆ และห้องประชุมมากมาย พร้อมที่จะให้นักศึกษาได้อ่านหนังสือ ตอนตอบ อันดับ 3 มุมนิทรรศการตึก 19 เนื่องจากตึก 19 เป็นตึกสถาปัตย์ จึงมีผลงานนิทรรศการของนักศึกษาต่างๆ ได้จัดขึ้นมาโดยตลอด มุมนี้ให้อารมณ์คล้ายบ้าน เย็นสบาย ปลอดโปร่ง อันดับที่ 4 ดรีมสเปซตึก 11 สเปซมีความกว้างขวาง สามารถรองรับนักศึกษาได้มากมาย ทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืน และยังมีโซน outdoor ให้ออกมานั่งคุยกันได้ ขอบคุณที่รับชม